ตายของข้าทั้งหมด
หนึ่ง ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็มาสู่ทหารทัพนี่ได้
ทำอะไร ทำอะไร
เนี่ยก็มาสู่ทหารทัพนี่ได้เนี่ยขยับไปอีก
ทำอะไรอ่ะ
บ่ไหวแล้ว
ขยับ
นี่
ฮะ
เฮ้ย
ขยับไปอีก
ทำอะไร พี่ปามพี่ปามค่ะบอกว่าทำอะไร
อี กไปเรื่อยๆ
ทำอะไร
ต้องไหลต้องไหล
ทำอะไร
อีกบอกว่าอีกเดี๋ยวก็บอกเออทำนั่นแหละ
ถอยให้ไว้ก่อน
นี่คือตึกไว้นะคะบ้านก็
ช้างน่ะถอยทาง
นำไปนะคะนำ เจอจะว่าเจอจะ นี่ก็ตกเองตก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  ตึก นี่คือหน้าตาของเฉาก๊วยนะ นอนอยู่เลย นอนอยู่นอนอยู่ ก็มีหมาตัวหนึ่งมีบ้านมีบ้านมีรองเท้ามีเจ้าหมาที่คันคันอยู่ หันไปก็คือการ์ตูนที่เขาดูอยู่เขาดูการ์ตูนด้วยนะคะ
รับด้วยหมด
อันนี้คือหมีเบนเบนค่ะทำเรื่องค่ะ
องค์นะครับวันนี้ทัพหน้าของพระ
แล้วก็ คือนมนะคะ
ทำกูเราได้
กับ
ประทับกับ
นิวกับปาล์ม
มหาเอเชียแล้วครับตอนนี้ชุลมุนวุ่นวายแล้วครับ
ตอนนี้ก็ มาแล้วนะคะเข้าไปในห้องนิวกันค่ะ
บอกให้ถอยทัพมาบัดเดี๋ยวนี้
ค่ะห้องนิวก็ไม่มีอะไรบ้างนะ โอเค
ถอยทัพถอยทัพ
ไม่เก่ง
ไม่ ข้าไม่ถอย
ต่อไปนะคะเดินไปนำค่ะ
ถอย บอกเราไม่ได้บอกนี่
นำไปนะคะ จะเข้าไป
นอน
นี่ห้องสวยมากเลยห้องสวย ห้องสวยมากมีกระตาด้วยมีกระเป๋า เฮ้ยมีนี่ด้วยมีเฮ้ยพี่ปาล์มนี่คนอ่านเนี่ยพี่ปาล์มปออามมอปาล์มอ่านว่าอะไรคะปาล์มนะคะปาล์มนะคะ นี่หน้าตาโคตรดอก มีซื่อสะอาดสนอยู่เฮยโย เฮ้ยคุณเห็นหน้าดีแล้วนะ เห็นนี่นี้ต่อไปก็ไฟค่ะปิดนี่ เข้าประตูค่ะเอาไป เอามาเลยเบ้ จะพูดอีกแล้ว ก็เปิดประตูนะ อันนี้คือ
หัน
ห้องครัวนะ มันคือห้องครัวค่ะแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยใช่ไหมเห็นหน้ายันเห็นหน้ายันเห็นหน้ายัน ต่อไปก็ถั่วไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปก็ เพียงตู้เย็นสองตู้ตู้นี้มีของค่ะและตู้นี้ก็ไม่มีของค่ะ ต่อไปเปิดประตูอีกครั้งหนึ่ง
ทางนี้ค่ะตามมาหาอาย
เป็นเขา ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็จะไปทำอย่างชั้นกัน
นี่คือหมองเฮ็ดจุดทาทีเด้อ
อยู่ทหาร
ได้อันนี้คือทัพหลวงฉากฉากหัวหน้าอันนี้หัวหน้าน้อยอยู่นี่
นี่ค่ะไกลๆก็ไม่มีอะไรมาก เราแค่ทำตั้ง
อันนี้คือหัวหน้าฟุต
แล้วก็
หัวหน้าฟุตหัวหน้าฟุตก็ขึ้นสั่งตีบอกบึ้ง
กลับแบบนี้นะคะ ตั้ง
ขนาดอันนี้ทหาร
ปึ๊บ พวกเรา วิ่งไฟเนาะ
พี่หยีอย่าเล่น พี่หยีอย่าลงอย่าเล่น พี่หยี
ทำอะไรเนี่ย
หยี
ทำอะไรกันเนี่ยเอาไว้เล่นทำไม
เล่นอยู่
ก็เล่นทำไม
อันนี้ไอ้นมพวกเราไม่ใช่นมพี่หยี
เล่นทำไม
หยีก็ใจเย็นหน่อย
นี่ตอนนี้ก็ มีพี่นิวน้องนิวกับ นะคะจะพร้อมแล้วไหมคะ โอ้โห ตัวเต็มเต็มเลยอีดิว เร็ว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  อีดิว
อยู่คนเดียว
ตอนนี้ก็